The Science of 4Life Transfer Factor.
นี่คือเทคโนโลยีและนวัตกรรมของผลิตภัณฑ์ที่ให้ความรู้แก่เซลล์ในระบบภูมิคุ้มกัน และสนับสนุนความสามารถของระบบภูมิคุ้มกัน ในการรู้จักตอบสนอง และจดจำภัยคุกคามที่อาจจะเกิดขึ้น ผลิตภัณฑ์ 4ไล้ฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ ได้มีการจดสิทธิบัตรรับรอง ประกอบไปด้วยสารสำคัญ 3 อย่าง ได้แก่ 1. อุลตราแฟกเตอร์ เป็นสารสกัดเข้มข้นที่เป็นการสกัดกรองโปรตีนเพื่อให้ได้เปปไทด์ทรานสเฟอร์แฟกเตอร์จากคลอสตรุมหรือนมน้ำเหลือง 2. นาโนแฟกเตอร์ เป็นสูตรเฉพาะที่ได้จากการสกัดกรองนมน้ำเหลืองหรือคลอสตรุมด้วยเครื่องกรองระดับนาโนฟิลเตอร์ และ 3. โอโวแฟกเตอร์ เป็นการสกัดเอาทรานสเฟอร์แฟกเตอร์จากไข่แดงของไก่ ซึ่งเป็นสิทธิบัตรของบริษัท4ไล้ฟ์ หากคุณต้องการมีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง ขอแนะนำผลิตภัณฑ์ 4ไล้ฟ์ ทรานสเฟอร์แฟกเตอร์